มานะคะพี่น้องซีประเทศต่างประเทศนะคะพี่น้องมาทานข้าวด้วยกันนะคะพี่น้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องด้วยเสียงดังเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้ถนนใหญ่พี่น้องเอ้ย วันนี้ก็มีพี่น้อง อันเนี้ย อันเนี้ยมันซื้อมาเขาเรียกว่าหมี่คลุกพี่น้องไม่ไม่รู้ว่าอาหารภาคไหนแต่มันเป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวนี่แหละพี่น้องเขาว่าเขาเรียกว่าหมี่คลุก มันก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะพี่น้องเห็นได้เท่านี้แหละ เนี่ยก็มองได้เห็นเท่านี้พี่น้องเขาว่าหมี่คลุกก็เลยซื้อมากล่องหนึ่งพี่น้อง แล้วก็มีอันนี้คือไข่พะโล้นะพี่น้อง ไข่พะโล้แล้วก็อันนี้มีพี่น้ำพริกกะปิพี่น้องพริกกะปิ มีผักเขาผักผักเครื่องเคียงเขาก็มีอะไรเนาะนี่นะพี่น้องนี่ เอ่อ ใบบัวบกยอด ใบบัวบกยอดมะกอก อันนี้เขาเรียกผักอะไรไม่รู้พี่น้องไม่รู้จักชื่อลืมชื่อแล้วให้พี่น้องดู เนี่ยชื่อผักอะไรไม่รู้นี่ลืมชื่อแล้วพี่น้องนี่ นี่เนี่ยยอดมันจะเป็นอย่างนี้พี่น้องนี่ชื่อผักอะไรนะเนี่ยพี่น้อง ลองคอมเมนต์มาดูสิคะเนี่ย มียอดสะเดาด้วยนะ แล้วก็มีผักอะไรเนี่ยเนี่ยเขาเรียกผักอะไรแล้วลืมชื่อแล้วนี่ทางคุณทาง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 นี่จะมีทางใต้นะพี่น้องนี่ เนี่ย ใบบัวบกด้วยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อแล้วมีน้ำพริกกะปิซื้อเข้ามาหมดเลยนะพี่น้องทุกอย่าง อันนี้ก็ต้มจืดกระดูกหมูพี่น้องใส่มะระ ต้มจืดกระดูกหมูใส่มะระเนี่ยพี่น้อง ข้าวไรเบอรี่แล้วก็พะโล้มานะพี่น้องทานข้าวกัน มาเด้อเด้อพี่น้อง สายแล้วสายแล้ว บังไปเห็นจานข้าวแล้วนะพี่น้องเนาะ อ่านะคะพี่น้องแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อชิม ชิมแกงจืดเลยนะพี่น้อง อืมใช้ได้อยู่พี่น้องอืมทานไปเถอะ แกงจืดมะระกระดูกหมูทานทุกวัน <laughs> ไม่มีแต่เผ็ดๆเลยทานได้ได้แค่นี้ อันนี้เอามาโชว์พี่น้องเฉยๆเนี่ยไม่เคยไม่รู้อาหารทางไหนพี่น้องก็บอกว่ามีคลุก มันก็เป็นเส้นหมี่พี่น้องมันก๋วยเตี๋ยวแหละ แต่เราเพิ่งเคยเห็น มันก็มีเนื้อไก่เขาฉีกเป็นชิ้นๆที่นะพี่น้องแล้วก็มีลูกชิ้น มี มีเอ่อ มีเอ่ยละมีถั่วงอกลวกนะพี่น้อง มันมีเกี๊ยวทอดด้วยนะพี่น้องที่ตั้งในจานเนี่ย <coughs> โอ้ย พริกกะปิเผ็ดสุดๆ พริกกะปินี่ก็แถมมานะพี่น้อง แถมผักแถมพริกกะปินะร้านเนี้ย เยี่ยม อันนี้ไข่พะโล้ทานข้าวไข่พะโล้ซะเลย ไข่พะโล้พี่น้อง อืม พริกกะปิ เขาเรียกยอดผักอะไรไม่รู้เลยพี่น้องเนี่ย อ๋อผักตกเลย ยอดเป็นแบบเนี้ย อากาศเนี่ยร้อนมากเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดเลยกรุงเทพปีนี้ ร้อนในปีไหนๆอีกโอ้ยมันจะร้อนขนาดนี้พี่น้องเอ้ยฝนก็ไม่ตกแรงได้แรงดี กระดูกหมูอ่อนนะพี่น้อง ไข่พะโล้ไข่พะโล้จ้าพี่น้อง เนี่ยหมูสามชั้นด้วยพี่น้องนี่ ไข่พะโล้หมูสามชั้น มีคลุกไว้ก่อนพี่น้อง ทานข้าวก่อนนะ ทานข้าวก่อนแล้วเอานี่มาโชว์พี่น้องก่อน <laughs> ให้พี่น้องชมว่า มันเป็นอาหารภาคไหนมีคลุกเหมือนก๋วยเตี๋ยวนะพี่น้องเนาะ เอาง่ายก๋วยเตี๋ยวเถอะ เอาง่ายก๋วยเตี๋ยวแห้งเนี่ยนะพี่น้องเนาะ มะระมะระพี่น้อง แกงจืดมะระ อืมผักไอ้นี่ก่อนนะพี่น้อง เนี่ยเนี่ย ชื่อผักอะไรเอ่ยเนี่ย มันกรอบๆนะพี่น้องอืม กระตักน้ำพริกกะปิใส่พี่น้องนี่ อืม อืม มันก็กรอบๆนะพี่น้อง ก็โอ้ทานได้แค่นี้เลยพี่น้องเอ้ย ก็ฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe กดติดตามด้วยค่ะพี่น้องจะได้มีกำลังใจทำพีหน้าต่อไปขอพี่น้องประเทศต่างประเทศสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะคะพี่น้องสงกรานต์สงกรานต์ปีใหม่ไทยนี้ก็ขอให้ทุกคน ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเดินทางไปไหนปลอดภัยอันตรายทั้งปวงนะพี่น้องนะ ไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ทานได้แค่นี้เลยพี่น้องเอ้ย